สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมีย การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นตัวผมเองจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้ด้วยโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2568 ว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีมะเมียครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่8ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่8ไม้เท้าก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างควบคู่กันไปเช่นบางท่านนั้นเคยทำงานอยู่ในตำแหน่งนี้หน้าที่นี้ต่อไปนี้หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาก็อาจจะมีการเพิ่มงานเข้ามาต่อไปนี้อาจจะต้องได้เพิ่มงานหรือว่ารับผิดชอบงานด้านอื่นๆควบคู่กันไปอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้ควบ2ตำแหน่งคนที่มีงานหลักอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีอาชีพเสริมอาชีพสำรองเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ทำมาค้าขายมองเห็นโอกาสใหม่ๆเมื่อก่อนนั้นเคยขายสินค้าอย่างนี้อย่างเดียวแต่ว่าต่อไปนี้มีโอกาสที่จะนำสินค้าอย่างอื่นๆเข้ามาขายนั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจก็หมายความว่าจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆก็เลยทำธุรกิจหลายๆอย่างควบคู่กันไปอย่างนี้ก็ได้ถ้ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่แปดไม้เท้านั้นถ้าเป็นเรื่องของคนรักก็หมายความว่าจะได้คบหลายคนจะไม่ได้คบคนเดียวนั่นเองนะครับระวังว่าจะมีโอกาสที่จะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาได้นั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงกลางปีพอดีนะครับหลายๆท่านนั้นที่อยากจะทราบว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าบางทีบางท่านนั้นมีโอกาสนะครับที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นก็คือลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองบางคนนั้นเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนานต้องถูกออกจากงานหรือไม่ก็คือว่าอยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไปนานก็จริงแต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้ามันค่อนข้างช้ามันค่อนข้างน้อยออกมาทำธุรกิจของตัวเองดีกว่านั่นเองนะครับจะมีโอกาสได้เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆก่อนนั่นเองนะครับหรือว่าบางทีบางท่านนั้นที่มีงานประจำอยู่แล้วก็อยากจะลงทุนไปด้วยนะครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับการทำงานหลักอาชีพหลักนะครับอาชีพเสริมก็สามารถทำควบคู่กันไปได้เช่นบางท่านนั้นก็คือลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทำควบคู่กันไปได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยนั้นผู้ที่เกิดปีมะเมียจะถูกโฉลกกับการค้าการขายอีกด้านหนึ่งอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับของกินจะถูกโฉลกนะครับเช่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกอาหารกระป๋องพวกเครื่องปรุงรสอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือจะถูกโฉลกแล้วก็จะขายดีนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่4กันบ้างนี่คือไพ่2ดาบไพ่2ดาบก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะศึกษาหาข้อมูลนะครับทางช่องทางของ TikTok บ้าง YouTube บ้างนะครับหรือว่าช่องทางของโลกออนไลน์สื่อโซเชียลหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเทคโนโลยีต่างๆอย่างนี้เป็นต้นคนที่ได้ไพ่2ดาบยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นถ้าทำธุรกิจการค้าการขายผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลจะถูกโฉลกนะครับคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างนี้เป็นต้นทำคลิปต่างๆนั้นบางทีมันอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านเมื่อโพสต์ไปแล้วนี่กลายเป็นคลิปไวรัลไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันมียอดวิวถล่มทลายตัวท่านเองนั้นก็จะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังในชั่วข้ามคืนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่7นี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆตั้งแต่เรื่องของสภาพจิตใจเลยนะครับหากผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีแรกปี 2568 นั้นมีแต่เรื่องเครียดมีแต่เรื่องหนักอกหนักใจพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจิตใจของท่านจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภด้านการงานบางทีบางท่านนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งบางคนที่ออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองทำแล้วประสบความสำเร็จมากๆได้ผลกำไรยอดขายดีมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเมื่อได้รับมอบหมายทำงานด้านใดด้านหนึ่งแล้วทำออกมาได้ดีมากๆจนเป็นที่ยอมรับเป็นคำชื่นชมของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงนะครับผมตัวท่านเองนั้นปกติก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น อาจจะด้วยผลงานของท่านด้านใดด้านหนึ่งทำให้ตัวท่านเองนั้นกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละนะครับ พวกงานโชว์ตรงโชว์ตัวคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตการรีวิวสินค้าต่างๆนั้นคิวจะแน่นเอียดนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นี่นะฮะตัวท่านเองนั้นยังจะมีโชคมีลาภเช่นถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ก็คือไพ่ใบนี้นั่นเอง ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคดีมากๆนั่นเองนะครับท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ในช่วงที่ผ่านมาถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าร่างกายของท่านนั้น มันจะเริ่มทุเลาเบาลงอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเอง ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Magician นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 8 ถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ก็อย่างที่ผมบอกว่าบางทีบางท่านจะได้เปลี่ยนงานใหม่ หรือว่าได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสที่จะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มในสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าไม่มีประสบการณ์มาก่อนนั่นเอง บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับสายที่ท่านเรียนมา คือเรียนมาด้านหนึ่ง แต่ว่าจะได้ทำอีกด้านหนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับไพ่ The Magician เนี่ยมันยังหมายถึงว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เอางานอดิเรกพรสวรรค์พิเศษที่มีอยู่ในตัวท่านนั่นแหละมาทำนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ The Magician ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอน นี่คือเครื่องหมาย infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้น ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของท่านหรือว่าชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามแต่บางทีมันมักจะมาปรากฏในความฝัน หรือว่ามันจะมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมาบอกเหตุล่วงหน้าในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นตัวท่านเองควรที่จะเชื่อความฝันไว้บ้างนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดปีมะเมียต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่เดทนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นั้นให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับ การล้มหมอนนอนเสื่ออย่างนี้เป็นต้น ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ฉะนั้นตัวท่านเองควรที่จะไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชน หาโอกาสทำบุญใส่บาตรบ้าง ถวายสังฆทาน หรือว่าในช่วงนี้จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้ เช่นบริจาคทรัพย์บริจาคทาน ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ มอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต ทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลา ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือแบบนี้ก็ได้ ทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเมียเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเครดิตทางการเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นในกรณีที่ในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ตัวท่านเองนั้นอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายจะไปหยิบยืมเงินคนที่เรารู้จักคนที่เราเคารพหรือไม่จะทำเรื่องในการขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับท่านใดที่ขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้ลงทุนทำธุรกิจกิจการต่างๆคนที่ลงทุนทำมาค้าขายลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนั่นเองไม่ขาดทุนนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ The Sun ตามที่ผมบอกไปว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภบางคนนั้นถ้าได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางด้านของการเงินการงานเช่นถ้าหากว่าการงานของท่านนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะทำงานตามเป้าตามยอดแล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นได้รับค่าส่วนต่างบางทีบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้โบนัสปลายปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและไพ่ The Sun ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับดวงความรักของท่านมีทั้งด้านดีและไม่ดีนะครับเอาด้านดีก่อนกันแล้วกันไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่3ถ้วยไพ่3ถ้วยนั้นเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีมากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับท่านใดที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับความรักของท่านจะสมหวังนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่3ถ้วยในกรณีที่คนรักคู่รักชาวปีมะเมียนั้นแต่งงานกันได้สักพักหนึ่งแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีเจ้าตัวน้อยจะมาเกิดแล้วนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ไพ่3ถ้วยนั้นก็ยังหมายความว่าจะได้จัดงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์งานรื่นเริงงานมงคลต่างๆเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเมียอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นี่นะครับถ้าเป็นในด้านของความรักคนรักก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้คนรักคู่รัก1เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี2เป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดารานักร้องแต่ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับธุรกิจการงานนั้นๆตำแหน่งงานนั้นๆหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในย่านนั้นชุมชนนั้นอย่างนี้เป็นต้นและก็3เป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่3ไพ่ใบนี้ไพ่9ถ้วยไพ่9ถ้วยนั้นให้ระวังจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชายที่เกิดปีมะเมียนั้นนะครับบางทีจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของท่านทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นก็มีคนรักมีคู่รักมีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังว่ามันจะเกิดปัญหาตามมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดปีมะเมียนะครับท่านหากว่าได้ไพ่9ถ้วยในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นเป็นโสดเป็นม่ายมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่2ดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่4คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้จะทะเลาะกันนะครับมีความขัดแย้งในแนวคิดกันเห็นต่างกันหรือว่าทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่9นี่คือไพ่8ถ้วยนั่นเองนะครับไพ่8ถ้วยนี่นะฮะถ้าเป็นเรื่องของความรักบางคนนี่นะครับอาจจะได้อยู่ห่างไกลกันเนื่องจากภารกิจการงานนั่นเองนะครับก็คืออย่างเช่นคนที่ทำงานรับราชการนี่นะครับไปรับตำแหน่งอยู่ที่พื้นที่อื่นจังหวัดอื่นอย่างนี้เป็นต้นนานๆทีจะได้เจอกันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่อยจะได้เจอกันแบบนี้ก็ได้หรือไม่นะครับผมไพ่8ถ้วยเนี่ยบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบแต่ว่าตัวท่านเองนั้นรู้สึกว่าตอนนี้ยังอยากเป็นโสดอยู่หรือว่ามีคนมารักมาชอบก็จริงแต่ว่ายังไม่ใช่สเปคท่านก็เลยอยากอยู่เป็นโสดในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่าสำหรับบางทีบางท่านนั้นอยู่เป็นโสดมานานนานจนไม่อยากจะมีใครอีกแล้วนะครับบอกว่าอยู่เป็นโสดก็ดีเหมือนกันแล้วก็บางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินเรื่องการหาเงินมากกว่าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนอกใจกันนี่นะครับมันมีไพ่เดทอยู่ตรงนี้ไพ่เดทเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีมันมีโอกาสที่จะถูกจับได้มีโอกาสที่จะเกิดทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงรุนแรงมีโอกาสที่จะเลิกลาห่างไกลกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่าดวงของท่านตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2568 นั้นแต่ละช่วงเดือนของผู้ที่เกิดปีมะเมียจะเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 หมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมถ้ามีไพ่ The Magician ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เช่นเริ่มงานใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางท่านนี่นะครับที่เป็นโสดอาจจะได้เริ่มความรักใหม่แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ บางทีคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยอาจจะได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนอาจจะไม่ตรงกับสายที่ท่านนั้นได้เรียนมาอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะปรับตัวได้ดีเรียนรู้ได้เร็วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบางคนนี่นะครับออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเองอาจจะได้เอาความสามารถพิเศษหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบงานอดิเรกมาทำเป็นอาชีพหลักมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับ พอไปถึงในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่8ถ้วย กับคนรักคู่รักอาจจะได้ห่างไกลกันนะครับในช่วงนี้เนื่องจากภารกิจการงานนั่นเองนะครับอาจจะไปอบรมสัมมนาหรือว่าบางทีไปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าที่เลิกรากันนี่นะครับก็เนื่องจากปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าถูกจับได้นั่นเองนะครับมันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องห่างไกลกันหรือว่าเลิกรากันก็ได้นั่นเองนะครับ มาถึงในช่วงของ2เดือนสุดท้ายของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนี่คือไพ่อัศวินถือเหรียญหรือว่าไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองนะครับเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมถ้ามีไพ่ใบนี้การค้าการขายการลงทุนต่างๆนั้นจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาเป็นไปได้นะครับเพราะว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนั้นเป็นช่วง high season นั่นเองนะครับการค้าการขายการจับจ่ายของผู้คนนั้นจะคึกคักเป็นพิเศษนั่นเองในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นจะขอกู้ยืมเงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายก็จะได้รับการอนุมัติหรือไม่ตัวท่านเองนั้นอยากจะซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็อยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นมีโปรเจกต์มีโครงการที่จะใช้เงินก้อนใหญ่แต่จะสามารถหามาจนได้หรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ